สนับสนุนช่วงกิจกรรมนำสุขโดย ห้างทองแสงทองใบ ทองแท้เปอร์เซ็นต์จากเยาวราช สาขาพระโขนงสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด
สวัสดีครับผมครูณัฐวัฒน์สุขแดงครูหัวหน้าระดับชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ครับสำหรับกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมพิธีประดับพระเกี้ยวของนักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ซึ่งในการจัดกิจกรรมในวันนี้เริ่มตั้งแต่เราก็จะมีการประดับพระเกี้ยวจนมาถึงวาระที่เราเข้าสู่เครือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์เราก็จะมีแขกผู้มีเกียรติจากคณะคุณครูในเครือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาทั้งภูมิภาคใต้ภาคเหนือและภาคอีสานเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเป็นแขกในการมอบพระเกี้ยวให้กับนักเรียนสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะฮะที่นักเรียนของเราเนี่ยนะครับให้ความทุ่มเทและตั้งใจมากๆในการจัดกิจกรรมในการที่พระเกี้ยวน้อยที่ปักอยู่เหนือตาอักษรย่อต่อออันนี้เป็นสัญลักษณ์ถือว่านักเรียนเป็นนักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์อย่างสมบูรณ์เมื่อเช้านะครับเราก็จะเริ่มต้นจากนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ตั้งแถวที่บริเวณด้านหน้าหอพระเพื่อร่วมเดินขบวนเกียรติยศพร้อมกับมีรุ่นพี่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าและหกให้การต้อนรับน้องๆเข้าสู่รั้วชมพูพระเกี้ยวนักเรียนนะครับก็จะขึ้นมาเข้าร่วมกิจกรรมในหอประชุมโดยวันนี้นะครับมีท่านดรกมลรอดคล้ายให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีประดับพระเกี้ยวในครั้งนี้ครับรวมถึงผู้อำนวยการจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาผู้อำนวยการจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาในภูมิภาคต่างๆด้วยที่เข้าร่วมกิจกรรมเมื่อเช้านี้หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการประดับพระเกี้ยวก็จะมีพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยมรวมไปถึงมีพฤติกรรมที่ดีนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สาม ห้า และ หก เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้นักเรียนทำดีต่อไปหลังเสร็จสิ้นพิธีต่างๆแล้วรุ่นพี่เขาได้เตรียมการฝึกซ้อมนะฮะซักซ้อมไว้เพื่อเป็นเซอร์ไพรส์กับน้องๆตั้งแต่พิธีจุดเทียนด้านบนหอประชุมก็เป็นการเซอร์ไพรส์น้องๆเลยแล้วพาน้องๆลงไปด้านล่างเพื่อทำการบูมให้กับน้องๆเพื่อเป็นการต้อนรับแล้วก็ให้น้องๆนะฮะเห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันว่าเราคือรั้วชมพูพระเกี้ยวครับ
หนูในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการนักเรียนปีนี้นะคะ ก็เลยมีโอกาสได้มาเป็นพี่สตาฟคอยช่วยจัดงานต่างๆค่ะ แล้วก็งานก็ถือว่าออกมาได้ดีเลยค่ะวันนี้ พิธีประดับพระเกี้ยวเนี่ยมีขึ้นเพื่อแสดงว่าน้องม สี่ ปีนี้ได้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้ ได้เป็นศิษย์ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ค่ะ